การดำเนินงานตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงและก่อสร้างห้องสุขา เพื่อให้นักเรียนมีห้องสุขาที่ดี และสามารถใช้ได้อย่างมีความสุข ต่อไปเชิญพบกับสุขาดี มีความสุขของโรงเรียนอนุบาลวังโป่งค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือห้องน้ำโรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะคะ ก่อนที่เราจะใช้บริการ เราจะต้องเปลี่ยนรองเท้าทางด้านนี้ก่อนค่ะ เพื่อรักษาความสะอาดของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันค่ะ คือทางฝั่งสีเขียวของผู้ชายและฝั่งสีแดงของผู้หญิงค่ะ มาเริ่มกันที่ฝั่งสีแดงก่อนเลยนะคะ ภายในจะมีห้องน้ำทั้งหมดสองห้องด้วยกันค่ะ ห้องแรกจะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบนั่งค่ะ และห้องที่สองจะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบนั่งยองค่ะ จะเห็นใช่ไหมคะว่าเรามีสายชำระให้บริการทั้งหมดสองห้องเลยค่ะ ไปทางฝั่งสีเขียวกันบ้างค่ะ จะเห็นนะคะว่าเรามีแบบทางฝั่งของผู้หญิงหมดเลยค่ะ แต่ที่แตกต่างก็คือสิ่งนี้ค่ะ โถสุขภัณฑ์แบบยืนค่ะ ไปทางห้องสุดท้ายกันเลยค่ะ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการนะคะ โดยเราจะให้คุณครูผู้ปกครองหรือผู้พิการได้ใช้บริการด้วยกันค่ะ เราจะเห็นว่ามีโถสุขภัณฑ์แบบนั่งและสายชำระเหมือนกับทุกห้องเลยค่ะ แล้วเรายังมีกระจกและที่ล้างมือภายในด้วยค่ะ เรายังมีราวจับและปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับผู้พิการหรือผู้สูงอายุค่ะ เพื่อให้การเข้าห้องน้ำของเราสะดวกสบายมากขึ้น หลังจากการใช้บริการห้องน้ำของเราเสร็จแล้ว เราต้องล้างมือทำเราจะต้องล้างมือก่อนค่ะ โดยเราจะมีเจลล้างมือ ทิชชู่ และผ้าเช็ดมือให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือห้องน้ำของโรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะว่าข้างในมีอะไร นี่จะเป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโถนั่งสบายนะคะ แล้วก็จะมีที่ฉีดก้นค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นโถนั่งยองนะคะ ก็จะมีที่ฉีดก้นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งผู้ชายกันบ้างนะคะ ฝั่งผู้ชายจะมีห้องน้ำทั้งสองห้องเหมือนกันค่ะ แต่ที่ไม่เหมือนกันคือจะเป็นโถยืนฉี่ของผู้ชายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมห้องน้ำของโรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุขค่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันเลยนะคะ ข้างหน้าของเรานะคะจะมีกระจกทั้งหมดสี่บานค่ะ และจะมีซิงค์นะคะทั้งหมดสี่ที่ค่ะ และส่วนในห้องน้ำของเรานะคะ มีชักโครกแบบนั่งสบาย มีสายชำระ อ่างและขันค่ะ
โรงเรียนของเราดำเนินนโยบายสุขาดีมีความสุขโดยใช้หลัก ห้า ส ได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม
ว้าวหนูทำอะไรคะลูก
หนูล้างมืออยู่
ล้างมือเหรอคะ ทำไมถึงล้างมือล่ะมือมันเปื้อนเหรอลูก
สกปรกก็ล้างมือ
จับอะไรสกปรกก็ต้องล้างมือเหรอคะอู้เก่งจังเลยแล้วใช้ห้องน้ำตรงนี้เป็นไงบ้างคะสะอาดไหม
สะอาด
สะอาดเหรอแล้วมีความสุขไหมคะ
มีความสุขหนูรักห้องน้ำอันนี้มากเลยค่ะ
เออเก่งจังเลยแล้วคนนั้นรักไหมคะ
รักค่ะ
ใช้ห้องน้ำรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมน่าจะสะดวกสบายครับ
โอ้หนูทำอะไรลูก
ล้างหน้าค่ะ
เหรอทำไมทำไมถึงล้างหน้าคะมันร้อนเหรอลูก
ร้อนค่ะ
เหรอแล้วใช้ห้องน้ำที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ดีเหรอสะอาดไหมคะ
สะอาดค่ะ
แล้วมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ